สวัสดีครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับคนเล่นบอล ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับฟุตบอลนี่มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่จะเลือกเล่นในวันนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องคัดฟุตบอลกันหน่อยแต่เรียกได้ว่าสำหรับใครที่หาแนวทางอยู่นะครับ วันนี้พวกคุณไม่พลาดแน่นอน สำหรับคู่แรกที่เราจะนำมาพูดกันนะครับจะอยู่ทางด้านฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็คือการพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับบอร์นมัธนะครับอาร์เซนอลก็ยังอยู่ในพื้นที่การลุ้นแชมป์อยู่นะครับยังไม่โดนเขี่ยออกไป ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ ก็ถือได้ว่าฤดูกาลนี้นะครับก็ลุ้นได้อย่างเดียวก็คือทำอันดับให้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับตกชั้นนี่คงไม่ตกอยู่แล้วนะครับแต่จะไปได้ไกลแค่ไหนต้องมาลองดู สำหรับในเกมนี้นะครับถ้าเราดูจาก head to head ที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลเจอกับบอร์นมัธนะครับก็ถือได้ว่าไอ้ปืนใหญ่ทำได้ดีกว่าค่อนข้างมากคว้าชัยไปได้มากถึงแปดเกมนะครับจากสิบเกมหลังสุดที่เจอกัน ในขณะที่บอร์นมัธนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวจบด้วยการเสมอกันไปหนึ่งเกม มาดูในส่วนของผลงานการเล่นนะครับจากผลงานที่ผ่านมาของอาร์เซนอลนะครับก็เรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะจากสิบเกมหลังเนี่ยพวกเขาคว้าชัยได้มากถึงหกเกมเสมอสองแพ้สองนะครับในเกมล่าสุดที่บุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เรียกได้ว่าในครึ่งแรกเนี่ยเล่นได้อย่างสุดยอดมากๆนำสเปอร์ก่อนนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์ก่อนที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะจะใช้ลูกฮึดนะครับไล่มาเป็นสามประตูต่อสองแต่ก็เรียกได้ว่ายังสามารถคว้าชัยมาได้นะครับสำหรับอาร์เซนอล ในขณะที่ฝ่ายทีมเยือนอย่างบอร์นมัธนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับต้องบอกเลยว่าทำได้ไม่เลวเช่นเดียวกันชนะหกเสมอสองแพ้สองนะครับก็ถือได้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหารบกวนอยู่บ้างนะครับในเฉพาะ ต้นฤดูกาลที่ผลงานเนี่ยค่อนข้าง drop ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ทว่าผลงานในช่วงหลังเรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดี สำหรับราคาในวันนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเปิดมาแรงมากๆเปิดมาอยู่ที่สองลูกนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องการแต้มนะครับเพื่ออยู่ในช่วงลุ้นแชมป์เนี่ยให้พวกเขาไม่ โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงเนี่ยนะแต่วันนี้คู่แข่งของพวกเขาต้องบอกเลยว่าไม่ใช่กระจอกนะครับบอร์นมัธตอนนี้เองก็ผลงานดี ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลเปิดแรงแบบนี้นะครับยิงกระจุยกระจายแน่แต่ผมมองว่าเกมรับบอร์นมัธก็ไม่ได้เคี้ยวง่ายขนาดนั้นสำหรับในเกมนี้เนี่ยฝ่ายทีมเยือนอย่างบอร์นมัธก็น่าจะเน้นแพ็กเกมรับนะครับเพื่อรับมือกับการบุกของอาร์เซนอล ดูทรงแล้วไม่น่าขาดนะครับขอเลือกฝากฝั่งบอร์นมัธ วันนี้ขอเลือกฝากฝั่งทีมเยือนนะครับ คู่ถัดไปเบิร์นลี่นะครับเปิดบ้านรับกันมาเยือนของนิวคาสเซิลเบิร์นลี่ตอนนี้ก็กำลังหนีจากโซนตกชั้นอยู่นะครับก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยยังน่าเป็นห่วงในการตกชั้นนะเพราะพวกเขารั้งอันดับที่สิบเก้าของตารางเอาไว้ สำหรับนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้ก็ถือได้ว่าก็ทำได้เต็มที่ก็คงจะวนเวียนอยู่ในโซนกลางตารางนะครับแต่จากสถิติการเจอกันนะครับระหว่างเบิร์นลี่กับนิวคาสเซิลถือได้ว่านิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะ คว้าชัยได้มากถึงเจ็ดเกมนะครับจากสิบเกมหลังในขณะที่เบิร์นลี่เอาชนะนิวคาสเซิลได้เพียงแค่เกมเดียว โดยผลงานการเล่นนะครับเบิร์นลี่ก็เรียกได้ว่ายังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้แต่ถามว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยแพ้บ่อยไหมต้องยอมรับเลยนะว่าแพ้ไม่ค่อยบ่อยมากนักนะครับจากสิบเกมพวกเขาเพิ่งแพ้ไปเพียงแค่สามเกมเท่านั้นเสมอห้าชนะสองนะครับการเก็บชัยชนะก็อาจจะยังดูน้อยนะครับแต่ถ้าเราดูจากสถิติห้านัดหลังสุดเนี่ย เบิร์นลี่เพิ่งพลาดพ่ายแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสามชนะหนึ่งแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเจองานหนักเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับเบิร์นลี่ตอนนี้จุดเดียวที่เบิร์นลี่เนี่ยได้เปรียบนิวคาสเซิลก็คือในเรื่องของแรงกระตุ้นนะครับในการหนีจากพื้นที่โซนตกชั้น ในขณะที่ฝ่ายนิวคาสเซิลนะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งสาริกาดงนะครับผลงานออกทะเลไปค่อนข้างไกลไว้วางใจไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเกมเยือน จากสิบเกมหลังสุดเนี่ยชนะห้าเสมอสองแพ้เพียงแค่สามเกมแต่ทว่าการชนะห้าเกมเนี่ยจากสิบเกมหลังนะครับสี่เกมเป็นการชนะในรังของตัวเอง สำหรับวันนี้นะครับราคาเนี่ยถามว่านิวคาสเซิลเปิดแรงไหมไม่แรงนะครับอยู่ที่เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า ก็ถามว่าแปลกไหมนะครับต้องบอกเลยว่าไม่แปลกเพราะว่าฤดูกาลนี้ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของนิวคาสเซิลนะครับค่อนข้างย่ำแย่แต่ผมมองว่าเกมในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าฝ่ายเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่นะจะมีแรงกระตุ้นมากกว่าในการคว้าชัยชนะ แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับยังจัดได้ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่บวกกับว่านิวคาสเซิลเนี่ย ก็มีจุดเด่นในเรื่องของเกมรุกนะครับที่มักจะโหมใส่คู่แข่งอยู่แล้วในเกมวันนี้นะครับขอเลือกลุ้นนะครับฝ่ายทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับที่มีเกมรุกที่ค่อนข้างเหนือกว่าเนี่ยที่จะบุกมาคว้าชัยไปได้ยิ่งอย่างในเกมล่าสุดถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับไปมากถึง ห้าหนึ่ง เรียกได้ว่าตอนนี้ ผู้เล่นในเกมรุกของนิวคาสเซิลความมั่นใจเต็มที่เลยนะครับ คู่ถัดไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดรังรับกันมาเยือนของวูฟแฮมป์ตัน สำหรับฝ่ายเรือใบสีฟ้านะตอนนี้ก็ยังเรียกได้ว่าอยู่ในโซนลุ้นแชมป์นะครับก็ต้องทำแต้มไล่จี้แล้วก็แซงอาร์เซนอลให้ได้อย่างเดียวนะครับ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับจากสถิติการพบกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยได้หกเกมวูฟแฮมป์ตันถือว่าสถิติการเจอแมนซิตี้ไม่น่าเกลียดนะครับเอาชนะไปได้สามเกมจบด้วยการเสมอกันหนึ่งเกม ในขณะที่ผลงานนะครับจากสิบเกมหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่พลาดท่าเสียทีกับใครคว้าชัยได้มากถึงเจ็ดเกม เสมอสามเกมเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ที่เหลือลุ้นเนี่ย ในการคว้าชัยและคว้าถ้วยนะครับมีเพียงแค่สองรายการก็คือในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพในขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตกรอบไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าการลุ้น เอฟ เอ คัพเนี่ยมันหลังจากพรีเมียร์อยู่แล้วนะทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสามารถโฟกัสในส่วนของเกมพรีเมียร์ลีกได้เต็มที่ ก็ถือได้ว่าขุมกำลังในเกมวันนี้นะครับก็จัดได้ว่าพร้อมรบเลยทีเดียวนะครับสำหรับฝ่ายเจ้าบ้าน ในขณะที่ฝ่ายทีมเยือนอย่างวูฟนะครับ ถ้าดูจากผลงานสิบเกมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแย่นะครับในช่วงหลังคว้าชัยได้เพียงแค่สองเกมเสมอสองแพ้หก แต่ทว่าจุดที่น่าสนใจนะครับฤดูกาลนี้เวลาวูฟแฮมป์ตันเนี่ยเจอทีมใหญ่เนี่ย ก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับเกมรับเล่นได้ค่อนข้างดีแดนกลางพอสู้ได้นะครับติดปัญหาอยู่อย่างเดียวของวูฟแฮมป์ตันก็คือในเรื่องของการจบสกอร์เรียกได้ว่าเอาแน่เอานอนได้เพียงแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าวนลูปกลับมาอีกแล้วนะกับการยิงประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้นะครับสำหรับวูฟ สำหรับในเกมนี้เนี่ยเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมมองว่าทางด้านวูฟแฮมป์ตันเนี่ยก็คงจะได้เน้นเกมรับนะครับกับเกมแดนกลางเป็นหลักนะครับโอกาสสวนกลับเนี่ยคงน้อยเพราะว่าลูกสวนกลับของวูฟเนี่ย มักจะทำอะไรคู่แข่งไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าผู้เล่นในเกมรุกของวูฟแฮมป์ตันเนี่ยต้องลงมาช่วยในเรื่องของเกมรับอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่าหน้าเนี่ยถอยค่อนข้างต่ำ สำหรับในวันนี้นะครับราคาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดมาอยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเปิดมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะก็ที่เขาคาดการไว้ก็คงจะเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดรังถล่มวูฟแต่โดยมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าวูฟแฮมป์ตันเนี่ยเนื่องจากฤดูกาลนี้นะครับในการเจอทีมใหญ่พวกเขารับมือได้ค่อนข้างดีบวกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือได้ว่าถ้าหากยิงนำแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ประเภทที่ว่าไล่กดดันศัตรูจนเกินไปนะครับถ้านำหนึ่งลูกก็เรียกได้ว่าจะเป็นการเคาะบอลนะครับรอให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดันสูงมาไล่บอลก่อนจะทำการเจาะต่อผมมองว่าเกมนี้เนี่ยวูฟแฮมป์ตันไม่ใช่ประเภทในการไล่บอลสูงอยู่แล้วนะครับก็น่าจะเน้นแพ็คผู้เล่นเนี่ย รับในแดนของตัวเองก็น่าจะสร้างความกดดันให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เนี่ยค่อนข้างมากสำหรับวันนี้ดูทรงแล้วไม่เกินสองนะครับขอเลือกมองฝ่ายทีมเยือนอย่างวูฟแฮมป์ตัน คู่สุดท้ายนะครับซัสซอโลพบกับอินเตอร์มิลานก็ถือได้ว่าอินเตอร์มิลานตอนนี้ก็ในส่วนของกันโซเซอาเนี่ยก็คว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่ซัสซอโลเกมในวันนี้ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่ โดยสถิติการพบกันที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับอินเตอร์สถิติค่อนข้างข่มเลยนะครับคว้าชัยไปได้มากถึงเจ็ดเกมนะครับจากสิบเกมหลังที่เจอกันมาในขณะที่ซัสซอโลคว้าชัยได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้น สำหรับซัสโซโลนะครับฝ่ายเจ้าบ้านตอนนี้ต้องการแต้มมากๆนะครับเพื่อขยับหนีจากพื้นที่โซนตกชั้นแต่ทว่าผลงานกลับไม่เป็นใจมากนักนะครับสิบนัดหลังคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอสามแพ้มากถึงหกเกมนะครับสองเกมล่าสุดก็พลาดพ่ายแพ้มาทั้งคู่ ในขณะที่อินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้ก็คว้าแชมป์ไปครอบครองแล้วนะครับการแข่งขันก็เหลือไม่กี่นัดสำหรับในเกมลีกก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้เล่นตัวสำรองนะครับกับเด็กที่ขึ้นมาเดบิวต์เป็นผู้เล่นตัวจริงเนี่ย ก็เรียกได้ว่าในเกมช่วงเนี้ย ก็จะเป็นการลองทีมของอินเตอร์มิลานนะครับโดยการนำตัวสำรองนะครับผสมกับทีมชุดใหญ่และอาจจะมีการนำเยาวชนเนี่ย ไอสอดแทรกขึ้นมาในทีมชุดใหญ่บ้างนะครับแต่ผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับถึงแม้ว่าอินเตอร์เนี่ยจะไม่จัดผู้เล่นแบบเต็มที่แต่ทว่า ถ้าดูจากขุมกำลังที่พวกเขามีอยู่เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างซัสเซโรอยู่ค่อนข้างมากนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ย ทีมที่ได้แชมป์เร็วและดันเด็กขึ้นมาในเรื่องของการเดบิวต์เร็วนะฮะจะมีข้อได้เปรียบอยู่หนึ่งอย่างก็คือเด็กสามารถเล่นได้เต็มที่นะครับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจด้วยและเด็กที่ได้เลื่อนขึ้นมาเล่นร่วมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยก็มักจะแสดงผลงานได้ค่อนข้างดีแล้วถามว่าวันนี้ราคาแรงไหมต้องบอกเลยว่าไม่แรงนะครับสำหรับอินเตอร์ราคาอยู่ที่หนึ่งลูกเท่านั้นสำหรับเกมนี้นะครับผมมองว่าถึงแม้อินเตอร์มิลานจะคว้าแชมป์ไปแล้วก็ตามขุมกำลังอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นชุดเดิมที่เราเห็นในเรื่องของเกมลีกแต่ผมมองว่าเกมนี้อินเตอร์มิลานนะครับมีดีที่จะบุกมาคว้าชัยชนะไปครอบครองได้สำหรับเกมนี้หนึ่งลูกมีแน่รอ <coughs> รอลุ้นเพียงแค่ลูกที่สองเท่านั้น สำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลทั้งสี่คู่ของเรานะครับก็ทำการวิเคราะห์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากใครถูกใจการวิเคราะห์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องคนเล่นบอลเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจคู่อื่นยังไงนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากรู้ว่าวันนี้ผมจะเลือกไปคู่ไหนนะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับทาง แอท อาร์ อาร์ ห้าหก นะครับก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ใครที่มองความคิดเห็นในการวิเคราะห์วันนี้อย่างไงนะครับก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ